สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ สวยไหมครับทุกท่าน บอนสีเก่านะครับ <laughs> บอนเก่านะครับเนาะเศรษฐีพันล้านนะครับ ผมได้ไปเห็นช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับ เขาไปสัมภาษณ์ตอนนั้นเสี่ยเขาซื้อบอนสีเศรษฐีพันล้านต้น 5,000 นะครับ <laughs> ต้น 5,000 เลยนะครับ ต้นเล็กกว่านี้อีก เล็กนิดเดียวนะครับ ต้น 5,000 ช่วงนั้นกระแสบอนสีพีคมากนะครับ เมื่อคืนก็ไปนอนดูไลฟ์สด เห็นต้นบอนสีอะไรสักอย่างนี่แหละเขาขายกัน 60,000 <laughs> จะบ้าตายนะครับ 60,000 นะครับ เราก็มานั่งคิดดูเอ้ยถ้าเราซื้อต้นบอนสีต้น 60,000 มา เราจะต้องเลี้ยงดูปูเสียเขายังไงวะเนี่ย <laughs> แล้วก็เราจะต้องผ่าขายต้นละกี่บาทวะ 5-6 หมื่น เราขายต้นละ 20,000 ถ้าผ่าออกมาสวยๆต้นละ 20,000 ต้นเล็กๆ จะมีคนซื้อเปล่าวะ <laughs> ขนาดผมขาย 50-60 แทบจะไม่มีใครซื้อนะครับ <laughs> ต้นละหมื่น 20,000 ผมเข้าใจว่ามันหายากเนาะ มันหายาก มันทำยาก มันไม่เหมือนใคร แต่เราก็จะเอามาทำไมวะ <laughs> สู้เราซื้อบอนสีแบบเนี้ยเอามาเลี้ยงดูเล่นเนี่ย สวยๆไม่ดีกว่าเหรอครับ นี่ <laughs> เริ่มไปบูลลี่เขาเริ่มไปบูลลี่เขาไม่ได้บูลลี่นะครับทุกท่าน คือแบบเราก็คิดเนาะบางสิ่งบางอย่างมันก็แพงเกินไปนะครับ อย่างถ้าเป็นพระองค์ละ 4-5 ล้าน อันนั้นเขาเล่นกันจริงหรือเปล่า พระเนาะช่างเขา <laughs> แต่ละวงการมันก็มีของถูกของแพง แตกต่างกันไปนั่นแหละครับทุกท่านอ่ะมาวันนี้มาแบ่งปันบอนสีดีกว่านะครับ สาธยายแพร่มมาเยอะละ <laughs> มาแบ่งปันบอนสีนะครับ ค่าส่งแบบโอนเหมาเหมานะครับ 60 บาทเนาะแล้วก็ถ้าเป็นแบบเก็บเงินปลายทางเหมาเหมา 80 บาทนะครับมาเริ่มต้นแรกกันเลยทุกท่านนี่ต้นนี้ นี่ครับเศรษฐีพันล้านน่าจะมีอยู่2ต้นนะทุกท่านในเนี้ยนี่เห็นไหมอุ้ยหลอดใหม่ก็สวย บางอันก็เผือกนะครับ มันอยู่ในนี้เนี่ยมันก็สวยดีอะเศรษฐีพันล้านต้นนี้นะครับ มันมี2ต้นอยู่ในนี้อะผมขอ 150 บาทนะครับ150 บาทเนาะ นี่ครับ สวยๆเลยมี2ต้นเลยทุกท่านเอาไปเลี้ยงเอานะครับน้องกำลังโตแล้วด่างสวยด้วย ด่างกำลังสวยด้วยนะครับนี่อันนี้เป็นเศรษฐีพันล้านเจน1นะครับ เจน1เนาะ อันนี้150 บาทนะครับต้นนี้ ทุกท่านสวยๆเป็นพุ่มเลย เป็นพุ่ม เป็นพุ่มเป็นกอเลยนะครับ สวยมากเศรษฐีพันล้านต้นที่1วันนี้เราจะออกแนวแบบ ไม้ด่างขาวนะครับเนาะ ต่อไปครับบอนสีเมืองเกาะเกร็ดครับทุกท่าน นี่ด่างสวยเลยเมืองเกาะเกร็ดเอาไปทำแบบ แม่พันธุ์ได้เลยนะครับเนี่ยเมืองเกาะเกร็ดนะครับเนาะ ขอที่140 บาทนะครับ140 บาทบอนสีเมืองเกาะเกร็ดนะครับ ด่างสวยเลยดูด่างทุกใบถ้าด่างแบบเนี้ย ผ่าออกมามันจะไม่เผือกเขาจะจ่ายลูกสวยมากนะครับ จ่ายลูกออกมาสวยมาก ผมก็เคยมีแหละด่างแบบเนี้ยอันนี้ก็คือแบบต้นแม่เขาก็ด่างประมาณนี้แหละครับ แล้วก็โตไวนะครับเนาะถ้ามันด่างเยอะๆด่างจัดๆมันจะโตช้าหน่อยแต่มันสวยนะครับแล้วก็เลี้ยงดูความสวยงามแต่ลูกออกมาเขาจะจ่ายลูก เผือกเยอะไปหน่อยนะครับ เผือกนี่คือแบบชอบนุ่งขาวห่มขาวอ่ะน่าจะประมาณแบบ ชอบพวกศีลแล้วทำอะไรพวกนั้น <laughs> ไม่ใช่นะครับเนาะคนละอย่างเอาเมืองเกาะเกร็ดครับ150 บาท ต่อไปเราไปโทนด่างขาวกันหน่อย อันนี้เป็นบอนสีลูกไม้นะครับ ด่างแล้วด้วยนี่ดูครับ สวยงามมากทุกท่าน ดูใบใหม่ สวยครับเนาะ มีเม็ดด้วยนะ นี่บอนสีลูกไม้ด่าง อันนี้ขอต้นละ60 บาทนะครับนี่ ถูกๆเลยอ่ะ60นะครับ <laughs> ผมขายบอนด่างอันนี้ที่ขายถูกนะครับคือมันไม่มีชื่อ เพื่อนๆพี่ๆก็เอาไปเลี้ยงเอาดอกแล้วก็เอาไปผสมเอานะครับลองคิดดูถ้า เอาดอกด่างเนี่ยมาผสมกับ เนี่ย น้าเมืองนนท์เนี่ยออกมาก็คือด่างชมพูมีจุดมีอะไรแบบเนี้ยนะครับประมาณเนี้ยเนาะเอาไปเลี้ยงเอาดอกเอานะครับถ้าได้ดอกนี่ด่างแน่นอนนะครับนี่เป็นลูกไม้นะครับไม่มีชื่อเนาะ ลูกไม้ไม่มีชื่อนะครับ60 บาท ต้นที่1ลูกไม้ไม่มีชื่อต้นที่2ครับ นี่60 บาท ไม่มีชื่อนะครับนี่ ต้นที่2สวย ทุกท่านลูกไม้อันนี้สวยผมจะบอกให้ นี่ครับดูความด่างของเขา สวยมากนี่60 บาทนะครับเนี่ยใครชอบไม้ด่างอ่ะเอาไปเลี้ยงได้เลย สวย เนี่ยครับมีเม็ดสีแดงแล้วด้วย แต่ใบเขาไม่เหมือนเมืองเกาะเกร็ดนะเมืองเกาะเกร็ดใบออกจากเป็นใบไทยนะครับ อันนี้จะเป็นใบออกยาวๆหน่อย ไปจะคล้ายๆพวกน้ำเมืองนนท์นี่แหละผมก็ไม่เข้าใจหรอก <laughs> ผมอธิบายใบบอนสีไม่ถูกนะครับเนาะ <laughs> พูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับต้นนี้ต้นที่2 60 บาทนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมสวยไหมไม้ด่างอ่ะ นี่ สวยจริงๆต่อไปครับนี่อันนี้ก็สวย นี่ครับ เพชรสุวรรณโชตินะครับต้นนี้ต้นโตเลยด่างสวย ต้นโตมากแล้วก็ด่างสวยมาก ต้นนี้อยู่ที่190 บาทนะครับ เพชรสุวรรณโชติเขาก็ยังขายกันแพงอยู่นะครับช่วงนี้เพชรสุวรรณโชติเนาะ ด่างสวยนะครับนี่ ต้นนี้แพงหน่อยนะครับเพราะว่าต้นใหญ่ดูทุกท่านโตๆเลย เอาไปเลี้ยงอีกนิดนึงก็ผ่าหัวได้แล้วนะครับ เนี่ย โตมาก เอาไป190 บาทนะครับ เพชรสุวรรณโชติเม็ดมาแล้วนะครับเนาะ โตมาสวยมากผมจะบอกให้สวยมากต้นเนี้ยเพชรสุวรรณโชติเนี่ย นี่190 บาท ต่อไปก็ มณีล้อมเพชรมณีล้อมเพชรนี่ มณีล้อมเพชรด่างนะครับ มันด่างไม่เยอะนะครับเนาะก็ขอที่100 บาทนะครับมณีล้อมเพชรแผลงนะครับนี่ ถ้ามันมีเชื้อด่างแบบนี้เดี๋ยวด่างแน่นอนนะครับต้นนี้100 บาทนะครับมณีล้อมเพชรแผลง ต้นที่1นี่ครับ100 บาทนะครับ ต่อไปมณีล้อมเพชรแผลงต้นที่2อันนี้ใบใหม่ก็ด่างแล้วนี่ สวยจึ้งเลยนะครับเนาะ ต้นนี้อยู่ที่100 บาทเหมือนกันนะครับนี่ ตัวนี้ต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่เลย มี2ต้นนะครับเนาะรับไป2ต้นก็ได้ นี่ครับมณีล้อมเพชรนี่ด่างนะทุกท่าน นี่ครับด่างมาแล้ว สวยอะมันมีจุดสีชมพูด้วยเนี่ย มันก็แปลกเพิ่งสังเกตเห็นว่ามันมีจุดด้วย จุดสีชมพู <laughs> อันนี้เป็นจุดสีขาว อันนี้เป็นจุดสีชมพู นี่ครับอันนี้มันด่างนะเนี่ย ใบนี้ก็ด่างนะครับอ่ะ100 บาทเนาะมณีล้อมเพชรแผลง มี2ต้นนะ ต่อไปเป็นหน้าเมืองนนท์หน้าเมืองนนท์ ด่างสวยนี่หน้าเมืองนนท์ด่างสวยเลยทุกท่าน อ้าวสวยครับต้นนี้ หน้าเมืองนนท์ต้นที่1นี้อันนี้ด่างสวยนะครับ100 บาทนะครับ เนี่ยด่าง คือต้นจริงอะมันด่างสวยมากนะครับทุกท่านนี่ ผมก็อธิบายไม่ถูกดูในกล้องมันอาจจะไม่ค่อยด่างแต่จริงๆแล้วมันด่างนะ น้าเมืองนนท์ต้นนี้100 บาทนะครับ ด่างสวยทุกท่านดูครับเนี่ย ด่างสวยมากด่างสวยมาก อันต่อไปหน้าเมืองนนท์ต้นที่2ครับอันนี้ก็ด่างเนี่ยเห็นไหม <laughs> แต่ต้นนี้ ผมคิดในราคา 80 บาทนะครับ อันนี้ไม่ถึง100ต้นที่2นี่80 บาทแต่ด่างอะทุกท่านเห็นไหม เห็นใบมันด่างไหมเนี่ยมันด่างสวยใบใหม่ก็ด่างนะครับเนี่ย แต่ใบนี้มันไม่ค่อยด่างไงมันด่างไม่เยอะต้นนี้ไงเหมือนต้นนี้นะครับ ก็เลยเอาแค่80 บาทนะครับนะเมืองนนท์ต้นนี้ นี่สวยครับสวยครับ ต่อไปครับทุกท่านต่อไปมาอัปสรสวรรค์ครับนี่ป้ายแล้วนะครับ60 บาทนะครับอัปสรสวรรค์60 บาทเนาะ นี่ต้นนี้ป้ายสวยเอาไปเลี้ยงได้นะครับเอาไปเลี้ยงนะครับนี่ต้นโตละ60 บาทนะครับ นี่อัปสรสวรรค์60 บาท มันทำยากนะ ถ้าจะทำให้ป้ายๆแบบเนี้ยมันก็จะกลายเป็นนางฟ้าจำแลงแบบนี้ไปนะครับ ส่วนใหญ่นะครับเนาะ อัปสรสวรรค์นี่ทำยาก แต่ทำไมราคามันตกขนาดนี้ก็ไม่รู้ <laughs> 60 บาทอัปสรสวรรค์นะครับ ต่อไปครับวิจิตรจินดาครับผม นี่ สวยมากนี่ครับมีป้ายเขียวมานะครับนี่มีป้ายแล้วนะครับ วิจิตรจินดาต้นนี้นะครับอยู่ที่60 บาทนะครับ60 บาท นี่ครับวิจิตรจินดา60 บาท สวยนะถ้าโตมามันจะโชว์กระดูกแล้วมันก็จะป้ายแบบเนี้ยครับ เนี่ยมันจะป้ายแบบเนี้ยป้ายเขียวนะครับเนาะแต่อันนี้มันจะแดงเยอะหน่อยแต่มันก็ป้ายแหละเราก็เอาไปลุ้นเอานะครับ แต่มันมีเชื้อแบบนี้แล้วผมว่ามันป้ายแน่นอนนะครับเนาะ นี่ครับ60 บาทครับ วิจิตรจินดาต้นแม่มันสวยนะ แต่ผมขี้เกียจลุกไปเปิด <laughs> ขี้เกียจลุกไปเปิดตู้นะครับเนาะแต่สวยแต่บอกว่าสวยนะครับใครที่เห็นต้นแม่วิจิตรจินดาสวนผม ก็ จัดไปเลยนะครับต้นนี้นะครับวิจิตรจินดา นี่ เอาละครับวันนี้ก็หมดแล้วนะครับก็ ขายบอนสีประมาณนี้แหละนะครับนี่ อันนี้เป็นโซน บอนสีด่างขาวนะครับ นี่ครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ สนใจต้นไหนก็ ทักเฟซทักไลน์มาได้ตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะทักมาเลยนะครับเดี๋ยวเบิดชัยจะตอบให้นะครับเนาะ วันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับบอนสี ของเบิดชัยที่แบ่งปันนะครับแบ่งปันประมาณนี้แหละ <laughs> ก็วันนี้ก็หาเอานะครับเนาะบางอันก็ไม่ค่อยมีละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะแบ่งปันอีกนะครับก็ติดตามไว้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเป็นกำลังใจให้เบิดชัยด้วยนะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนบอนสีเบิดชัยเป็นประจำนะครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ